กายภาพสู่คุณภาพ ภาพแห่งความสำเร็จจากการได้รับความร่วมมือในการจัดการแข่งขัน กีฬาสีภายในดำรงเกม ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของโรงเรียนอนุบาลดำรงราชานุสรณ์สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต สี่ เป็นประจักษ์ชัดต่อสายตาทุกท่านที่โรงเรียนได้รับความเมตตาความร่วมมือจากผู้ปกครองนักเรียน มวลชน ภาคีเครือข่าย หน่วยงานกัลยาณมิตรทุกภาคส่วน ในนามผู้บริหาร นำโดยนายสิทธิวัฒน์ธนบูรณ์พิพัฒน์ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลดำรงราชานุสรณ์คณะรองผู้อำนวยการ คณะครู และบุคลากรทางการศึกษา ขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างยิ่ง ในการบริจาคปัจจัย สิ่งของอุปโภค บริโภค และการอนุเคราะห์ อุปกรณ์ เครื่องใช้ สิ่งของต่างๆ ในการจัดการแข่งขัน เพื่อสนับสนุนการแข่งขันกีฬาสีภายในดำรงเกม ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และทางโรงเรียนเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่ายังจะได้รับความร่วมมือในงานต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นเพื่อพัฒนาลูกๆนักเรียนของเราในการเสริมสร้างศักยภาพในทุกด้านทุกมิติเพื่อส่งต่อผลผลิตที่ดีที่มีคุณภาพในระดับการศึกษาที่สูงขึ้น ก้าวสู่โรงเรียนดีมีมาตรฐาน สู่สากล